สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูรถดั้มคันใหม่ของผมนะครับ นี่บังฝุ่นหลัง มันเป็นอย่างนี้นะ ยกได้ยกอย่างนี้ นี่ มันก็จะไม่เป็นอะไรเนาะ ที่ไม่เป็นเพราะว่าผมใส่อย่างนี้ อันนี้มีป้ายทะเบียนด้วย นะ ป้ายทะเบียนสีน้ำเงินนิดหนึ่งครับ นี่ นะครับ แล้วก็ ข้างๆเดิม แต่ไม่อันนี้มาจากไหนครับ ทาดา หมวกนั่นเอง เงานะครับตรงนี้ แล้วก็ หน้าตา หน้าตาทีเด็ดครับ มิชลินจิ๋วสองตัวเลย อืมแล้วก็ ไฟสปอตไลท์ นี่ดูเราคงจะนับนะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าอันนะครับ ทั้งหมดเก้าเลยมันกันชนกันกระแทกนะ เลย รอบ รถแห่ นี่ข้างๆ จัดครับสุดจัดนี่เจ้าล็อกกี้ของเรา อันนี้นะครับโดนน้ำไม่เป็นอะไรนะครับ บังฝุ่น เพราะว่าใช้ทำจากเสียน้ำมันนั่นเอง ก็จะลอยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะซูมนะครับ นะครับ เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะรอ มันรถจริงหมดทุกอย่างเนาะคันสีแดงของผมวันนี้ จะมีคลิปใหม่ลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรถแห่ต่อไป เถาช้างจะถ่ายลงนั้นนะครับ แป๊บนึงนะ ก็หน้าหน้า ผมจะซูม เท้าช้าง ถ้าผู้ติดตามผมถึง ห้าจุดเก้าห้า ล้านคน
ตังค์ไม่ตกถล่มราคาที่รัก
ผมนะ ก็จะ ส่งบางคนแบบนี้ไปให้เนี่ยแต่งไว้ให้แบบนี้เป๊ะเลยนะ แล้วก็สปอตไลท์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เบื่อน้ำส้มอยากกินน้ำแดง
พี่ลูก
อุ้ยเอ็งถ่ายคลิปอยู่นะ
แล้วก็ แล้วก็ จะเป็นกระจก ใครอยากซื้อนะวันนี้ สามแสนห้า รอเล่น ซื้อไม่ได้นะครับไปซื้อในลาซาด้า หน้ากาก อันนี้หัก นะแถมจะยัง อันนี้ สีทิ้ง ก็จะมาให้ดูนะ นะก็จะเป็นบางฝุ่นหลังสุดรอๆเหมือนตัวจริงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างๆ ด้านหน้า ก็ ข้างๆ สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ช่องผมอย่าลืมนะครับ ใบเฟิร์นตังค์ Happy Channel อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องใบเฟิร์นตัง Happy Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย